Guten Morgen Good morning ว้าว วันนี้วันจันทร์ที่ 22 สดใสสดใสมาก ดูวิว <sighs> สูดอากาศหายใจนะคะ อย่าลืม มายืนสูดอากาศวันนี้อากาศดีวิ่งออกมาขณะนี้แหละค่ะ7โมงเช้าดูสิ หน้าบ้าน Vivi มองเห็นภูเขาได้ยินเสียงนกเสียงกา วูนู่น อากาศดี7โมงเช้าขณะนี้นะคะ สดใสมาก เราต้องสูด ผายปอดด้วยอากาศบริสุทธิ์ อากาศบริสุทธิ์ผุดผ่องโอ้ยดูดอกไม้ สดชื่นอยู่สวน Vivi นะคะ วันนี้ก็จะปลูกต่อปลูกปลูกปลูก อากาศดีดี อากาศดีมากวันนี้ วันนี้ต้องไปทำสวนต่อดูสิ ตอนนี้ กุหลาบกุหลาบเริ่มบานแล้วกุหลาบ Vivi เริ่มบานแล้วนู่น ยาวไปถึงนู่น ปลูกยาวไปถึงนู่น กุหลาบก็เริ่มบานแล้ว ฝั่งด้านหลังก็ปลูก ความสุขกับการปลูก ใช่ไหมคะ ปลูก สวน Vivi จะปลูก อ๋อมีหอมด้วยหอมก็มีหอม ผสมผสานการปลูก หอม สะระแหน่แล้วก็ผักแพรวอยู่ด้านหลัง ปลูกผักแพรวด้วยปลูกปลูกปลูก มีความสุขค่ะ ถ้า อยู่ที่สวนนี่มีความสุขมาก ความสุขทางใจ ใครๆก็หาได้ ความสุขไปดูผักแพรวผักแพรวสะระแหน่หอม ดูสิพริกพริกปลูกเสร็จแล้ว ไม่มีความสุขกับสวนดูพริกก็ปลูกเสร็จแล้ว สองกระถาง สามกระถางจบด้วยผักแพรว เราจะเอาเด็ดไปใส่ลาบไก่อยู่ ผักแพรวนี่เขาชอบให้เด็ดนะคะ ถ้าเด็ดแล้วมัน เด็ดเอายอดอ่อนๆไปใส่ลาบไก่ก่อนนะ ถ้าเด็ดแล้วมันจะขึ้นเยอะนะคะนะ ต้องเด็ดเอาไปใส่ลาบไก่ อุ้ยหอมแต่ ป๊าดหอมมากเลย ป๊าดเด็ดผักแพรวไปใส่ลาบไก่มันหอมหอม เด็ดเลยค่ะ น้ำลายไหลแล้วเด็ดเอาผักแพรวเด็ดเอาสะระแหน่ก่อน ผักแพรวคอยดู มันจะกอใหญ่มากนะคะ รุ่งเรืองขึ้นเร็วๆหน่อยสิรุ่งเรือง หอม ต้นหอมนี่เอา เด็ดเอาผักแพรวเด็ดเอาหอม วันนี้จะลาบไก่ลาบไก่ไก่ไก่เด็ดเอา เด็ดเอาสะระแหน่ไปด้วย ดูสะระแหน่ขึ้นใหม่ๆ เอาหอมไปด้วย เอาสะระแหน่ไปด้วย เนาะ ปลูกเองทานเองนักเรียนยิ่งเด็ดยิ่งขึ้นนะคะ ต้องเด็ดบ่อยๆ เด็ดเอายอดอ่อนๆไปก็โอ้ยหอม เวลาเราเด็ดหอมสะระแหน่หอมอะไรก็ช่างมันจะ ขึ้นตรงจมูกเราเนาะดูกรรไกรก็ไม่เอามาเอามือเด็ดตึบๆเลย Vivi ไปใส่ลาบไก่ ดู เด็ดเอาตึบๆๆๆเลยไปใส่ลาบไก่ ความสุขโอ้ยหอมหอม ความสุขที่ลงตัวนะคะ วันนี้อากาศดี ดอกนี้ก็เริ่มขึ้นแล้ว หลังจากเจอพายุฝนมาหนักๆโอ้ ฝนทั้งอาทิตย์นะคะสวนดู วิวทิวทัศน์สวยงามมาก เดี๋ยว หอมหอมปะ สูดเอาอากาศดีดีอากาศภูเขารอบบ้าน Vivi ภูเขารอบหน้าบ้านสวยไหมคะ อีกปีครึ่งก็จะกลับ ไทยแล้ว บ้านตรงนี้ก็จะขายแล้วค่ะ กลับไทยบ้านเราร้อนร้อนใช่ไหม อากาศบ้านเราร้อนร้อนใช่ไหมคะ ปะไป ลาบไก่กับ Vivi ไหมไปลาบไก่